ฉัน ไม่ได้ตั้งใจจะหยาบคาย แต่คุณไม่สามารถลากใครสักคนมาสองแขนแบบนั้น ฉันคิดว่าคุณดึงเป้าแขนของฉันออกได้น้อย โอเค ดีขึ้นมาก
โอ้ดี ฉันขอโทษเกี่ยวกับเรื่องนั้น ฉันแค่อยากจะใช้เวลากับคุณ
ไอ นั่นหมายความว่าไง ฉันคิดว่าเราควรตรวจสอบห้องนี้ตอนนี้ นั่นคือสิ่งที่เรามาที่นี่เพื่อทำ ดูเหมือนคุ้นเคย
มอนนี่เกิดอะไรขึ้น มอนนี่ มอนนี่ช่วยพูดอะไรหน่อยเถอะ
หาที่การนี้มาเกิดอะไรขึ้น
ฉันไม่รู้เขาแค่สลบไป
มอนนี่ได้ยินฉันไหม บ้าจริงเขาสลบไป ต้องพาเขาไปหลังเวทีตอนนี้
ได้